โอเคครับผมทุกคน วันนี้เนี่ยผมก็จะมาเล่นตัวละคร เอ้ยไม่ใช่ตัวละคร ชุดนะทุกคนที่ซื้อจากเมื่อวานนี่ <laughs> เมื่อโรนัลโด้กลายเป็นผู้หญิงนะ <laughs> คือแบบมัน Amazing มากเว้ยทุกคนที่เราได้เห็นโรนัลโด้แต่งชุดอะไรแบบนี้นะ ถึงจะไม่ใช่ชีวิตจริงๆก็เถอะนะ <laughs> โดยส่วนตัวผมเองเนี่ยผมก็เป็นแฟนคลับของโรนัลโด้นะ ผมก็ชื่นชอบโรนัลโด้มากๆเลยนะ ถึงแม้ว่าผมจะไม่ได้เชียร์แมนยูก็ตามนะทุกคน <laughs> โอเค โอ้ยแล้วไม่ถึงด้วย โอ้โห เราต้องวิ่งขึ้นไปอีกนิดนึงครับทุกคน มันนิดแหละผมว่า <laughs> แล้วนอกเหนือจากชุดนี้เนี่ยผมก็ยังมีชุดนินจากับชุดแรปเปอร์อีกนะ ผมไม่แน่ใจว่าเขาเรียกชุดว่าชุดนินจาไปไอชุดสีแดงนั่นน่ะนะ เออ แต่ผมก็จะมาทำรีวิวให้อีกสองวันนะ เออแล้ว คิว แอนด์ เอ นี่ไม่มีใครถามอะไรผมเลยนะไม่ผมอุตส่าห์แบบ อยากให้ถามนะ อุ้ยตก โคตรเจ็บเลย ผมก็อุตส่าห์แบบ เอออยากให้ทุกคนถามอยากอยากให้แบบเรารู้จักกันมากขึ้นอะไรแบบนี้นะ แต่ไม่มีใครถามผมเลยเว้ยทุกคน <laughs> ฉะนั้นผมก็จะเลือกคำถามแล้วกันนะทุกคน เลือกคำถามจากคลิปเก่าๆมาถามแล้วกันนะ โอเค เอ้ย ตรงนั้นคนปะอุ้ยใช่ด้วยทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวว่า เอ็ม พี ไฟว์ น่าจะชัวร์กว่านะ ไหนวะ โอเค ตรงนี้นะ ไอวอลผมก็ไม่น่ามีนะทุกคนดูดิ มาดิ โอเค ตอนแรกก็นึกว่าจะไม่แตกนะทุกคน ผมยังเปิดโคโน่ก่อนตลอดเลยว่ะทุกคน แตกไม่แตกไม่รู้แต่ผมเปิดไว้ก่อนนะ คือแบบมันเป็น เขาเรียกว่าไง ติดนิสัยไปแล้วนะทุกคน นิ้วผมมันไปอัตโนมัตินะ แบบ autopilot อะไรประมาณนั้นเลยนะ เออ เฮ้ย คนตรงนั้นเขายิงผมเหรอทุกคน ใช่ปะ ตรงไหนอะ เฮ้ยเจอละ มาดิ เฮ้ย โอเค ยิงผ่านต้นไม้นะ น่าเสียดายลากหัวไม่ติดนะทุกคน โอ้โห ไม่งั้น damage แดงเถือกเลยนะเนี่ย คือแบบสองสามนัดก็แตกอะไรประมาณนี้นะ แต่ลากหัวไม่ติด เออ ก็เสียดายนะ คือผมต้องบอกทุกคนก่อนว่า ถ้าทุกคนได้ยินเสียงผมแปลกๆไปเนี่ย ก็ไม่ต้องตกใจนะ เพราะว่าผมเจ็บคออยู่นะ ซึ่งคลิปวันนี้ผมก็คิดไว้ว่ามันน่าจะสั้นนะทุกคน ผมก็ไม่น่าจะพูดอะไรเยอะนะ แล้วก็จะตัดส่วนที่มันไม่มีอะไรออกไปนะ คิดว่านะทุกคนเออก็รอดูคลิปแล้วกัน ไอ้วอลเกมนี้ผมโคตรเยอะทุกคน อุ้ยคนนั่นน่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วผมจะกระซิบทำไมครับเนี่ย อุ้ยคนฝั่งนี้ก็มี โอเค ตรงไหนอะน่าจะในบ้านแอลนะทุกคน โอ้โห โดรนก็ไม่มี เขาเจาะปะเนี่ย อุ้ย เจอแล้วทุกคน โอ้โห ผมจะรอดยังไงวะทุกคน ผมก็คนฝั่งนี้เห็นมากเลยนะ อุ้ยยังไงผมว่าละไม่น่าขาดคำ อุ้ยโดนผมด้วยเหรอ ผมต้องวิ่งแล้วทุกคน เฮ้ย มาดิ เฮ้ยโดนล้าทุกคน น่าจะด้านบนนะ โอเค อุ้ยใจเย็นเพื่อน ฝั่งนี้ก็มีว่ะ ดีนะคนที่เรามีไอวอลเยอะนะ เปิดไปก่อน โอ้โห ไม่ค่อยเจ็บเท่าไหร่นะ แล้วเขาวิ่งขึ้นด้านบนนู่นแล้วทุกคน โอเค ว่าผมเข้าวงดีกว่านะคนจังหวะนี้เนี่ย เออ ผมก็แบบเสียงไม่ค่อยดีเลยนะ ไม่รู้เกี่ยวอะไร <laughs> ไม่รู้เกี่ยวอะไร แต่แบบผมเข้าวงไว้ก่อนนะทุกคน กลัวมันได้อัดหลายเทคนะ ผมไม่อยากจะพูดเยอะเท่าไหร่ เพราะว่าเจ็บคออยู่นะทุกคน อุ้ยโดนเดี๋ยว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  เฮ้ย เฮ้ยทำไมไม่แตกทุกคนโอเค เอามาอีกแล้วเดี๋ยวใจเย็น ต้องเจอปืนระเบิดนะ โอ้เขาไม่ล็อกว่ะ ดักหน้า ไม่โดน อะไรครับเนี่ยเดี๋ยว โอเคดีนะมีเก็บเสียง ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่เลยว่ะทุกคนที่ยิงไปเนี่ยคนนั้นหน้า จังหวะนี้ต้องลากหัวโชว์แล้วนะ เฮ้ยไม่แตกเจอปืนระเบิดผมนะทุกคน โอเคเรียบร้อย นี่ ถึงจะมีนัดเดียวเนี่ยก็สามารถใช้ประโยชน์ได้นะทุกคนหนึ่งคิวเลยนะหนึ่งนัดเนี่ยเออเมื่อวานก็ทำให้ผมได้คิวไปด้วยนะทุกคนถ้าใครดูคลิปเมื่อวานนะ เออแต่เมื่อวานได้ทำเลดีจริงนะทุกคนคือแบบถ้าไม่ได้ที่หนึ่งก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะเมื่อวานเนี่ยเออ อุ้ยคนยิงกัน เขียนเพื่อนรอก่อนนะ กำลังไป เฮ้ยเขาเสียชีวิตว่ะ อ้าวคนนั้นยิงใครทุกคนไม่รู้นะเราวิ่งไปก่อนทุกคน วันนี้ไงด้านหน้า โอเค ยิงไม่กี่นัดก็แตกอีกแล้วนะ ไม่น่ามีคนแล้วนะทุกคนคิดว่านะ โอเค ไอวอลเก็บของก่อนไอวอลเยอะนะอุ้ยก่อสี่ มันจะเจอด้านหน้านี่แล้วนะยังไงผมว่าละ โอเคปืนระเบิด โอ้โหไม่โดนว่ะ โหมาดิสแนปแข่งกันนะ <laughs> แต่เขาก็น่าอยู่ในวงนะทุกคนใจจริงผมก็อยากดันนะแต่แบบ แม่ นะก็กลัวๆนิดนึงทุกคน โอเค แต่วอลหลอกนะ เฮ้ย นี่ไงทุกคนเขาโยนระเบิดมาแล้วนะ โอ้โหเขาไม่ขยับไม่อะไรเลยวะ เฮ้ย โอ้โหเป้าไม่ล็อกทุกคนมันหรือมันล็อกแต่ผมยิงไม่โดนเองวะ <laughs> โอเค แล้วเรายังเหลืออีกยี่สิบเอ็ดลูกนะทุกคนเหลืออะไรน่ากับคนคนเดียว อู้ใจเย็นใจเย็น ถ้าเขาไม่เล่นขอดคู่นะผมก็ว่าน่าจะเหลือๆแล้วนะ โอเค เฮ้ย ไอ้งั้นไม่โดนเลยว่ะทุกคนนี่เล่นอะไรกันอยู่วะเนี่ย <laughs> นี่เกมยิงปืนหรือเกมซ่อนหาเกมซ่อนแอบอะไรวะเนี่ย โอเคตายวอลหลอกนะ นี่ไงทุกคนเขาเสียสกายเลอร์จริงด้วยนะเป็นไงอู้เดี๋ยวแผนตั้งไอ้วอลหลอกนะ โอเค อีกสิบวิครับทุกคนวงมาแล้วนะ โอ้ตอนแรกผมก็จะตัดสั้นๆนะแต่เจอช็อตนี้ไปตัดสั้นไม่ได้แล้วว่ะทุกคน โอเคหนีก่อน ถ้าเสียงผมแปลกๆไปก็ต้องขอโทษจริงๆนะทุกคนคือแบบ นะผมเจ็บคอผมก็ไม่รู้เป็นอะไรเหมือนกันเป็นโควิดหรือเปล่าไม่รู้เนี่ย <laughs> ไม่ใช่หรอกนะโอ้ยดูดิ <coughs> ใจเย็นเพื่อน อีกไม่กี่นาทีจะได้พักแล้วเพื่อนใจเย็น มาถึงคอผมนะอันนี้เนี่ยอุ้ย นั่นไงทุกคนมือผมเปิดโค้นออกอีกแล้ว โอ้โหอะไรครับเนี่ย เดี๋ยว โอ้ไม่ใช้แล้วทุกคน ผมพลาดนะเนี่ย อุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว มาดิ โอ้ผมตั้งไอ้วอลพลาดอีก โอ้ทุกคนจบละ ผมพลาดนะ โอ้เสียดายว่ะ โอ้โห ดูดิ ลูกซองไม่มีเลเวลเลยนะทุกคน ลูกซองแบบไม่ได้อัพเวลอะไรเลยอ่ะ โอ้ถ้าว่าจริงๆผมน่าจะชนะนะทุกคน แต่แบบผมพลาดเดี๋ยวผมตัดสินใจว่าจะใช้ระเบิดดีไหมนะ แล้วจังหวะสุดท้ายก็ตั้ง ice wall พลาดอีกทุกคน โดนวงกินแบบโอ้โห นี่ตาแรกเลยนะวันนี้ แหมแต่ก็ดีนะทุกคน take แรกได้แบบนี้ก็โอเคนะทุกคนถึงแม้ว่ามันอาจจะไม่ได้ kill เยอะไม่ได้อะไรนะ แต่ก็ take แรกได้ขนาดนี้ก็ดีเหมือนกันทุกคน ผมจะได้ไปพักคอแล้วด้วยนะ ก็วันนี้ครับทุกคนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ก็แค่นี้แหละครับผม